คำเตือน คลิปนี้มีการเล่นแบบ realistic หรือการเล่นแบบสมจริง เพราะเราเล่นเกมในระดับยากสุด หากท่านผู้ชมใดดูคลิปนี้แล้วรู้สึกไม่ชอบไม่ถูกใจก็ขออภัยมาณคลิปนี้ด้วยนะครับ กราบแนนไทโตกับรายการไมโคร Kori FushiNo ผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Call of Duty Black Ops ในภารกิจที่ สิบสาม กันเลยนะครับผมเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็เล่นในระดับยากสุดนะครับผมนี่เลย Redemption นะครับแล้วก็ระดับ Veteran ฮะระดับยากสุดยากจัดจัดยากไปเลยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับช่วงไหนผมเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับ เพราะว่าเราเล่นในระดับยากสุดนะครับ เดี๋ยวผมขอข้าม cutscene ต่อเลยนะครับผม ส่วนเรื่องการแปลภาษาผมจะไม่แปลนะครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีสมาธิในการเล่นนะครับผมนะผมไม่เล่นเอาแบบเนื้อเรื่องอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับผมเล่นเอามันมากกว่านะครับผมแล้วก็ความท้าทายด้วยนะครับผมนะในเดือนกุมภาพันธ์วันที่ ยี่สิบหก ปี หนึ่งเก้าหกแปด นะครับผม Gulf of Mexico นะครับผมนั่งฮอชิวๆอย่างแซ่บๆไปลุยเลยนะครับ <coughs> เปิดมาก็ฮอต่อด้วยคาทูชาที่มันเข้ามา ไปเลย ลุย จังหวะนี้ เก็บมันติดแอร์ให้หมดก่อน แตก อืม เล่นแบบไม่แปลภาษานะครับผม เล่นไปบ่นไปนะครับ นี่คือนิสัยผม <laughs> ไป ข้างหน้าเพียบเลย anti-air เอ้ย ว่ามา โอ้โหเชียวเชียวเชียวว่ามา ว่ามา แตก ให้ไวเลย จังหวะนี้ อืม เคลียร์ หมดละ คุมกันทีม นะครับ เฮ้ย contact contact ศัตรูเต็มเลย ว่ามา ว่ามา เคลียร์ไหม ยังไม่เคลียร์ ทหารเยอะ พวกมันเยอะ ให้ไว ให้ไว โอ้ย หอล่วงไปหนึ่งเคลียร์ กวาด สายเข้าไป นี่แหละที่มาของคำว่าไอ้ศาสตร์ เคลียร์ไหมอืมว่ามา ว่ามา ว่ามา ให้ไวเลย โอเค สาดไป สาดไป เอาให้หมด อย่าหยุด อย่าหยุด อืมเคลียร์ไม่มีอะไร เฮ้ย หอข้าศึก หอข้าศึก เก็บก่อนเลย ชิงเก็บก่อนเลย โอ้โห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 เครื่องบินรัสเซียแรงกันนะเนี่ย โอ้ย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 โอเคล่วงแล้วอือหือ ไอเราก็เกือบล่วงตามเลยให้ไวเลย ไปจอดเลย โอเคถึงลานจอดฮอแล้วเอ้ย ไม่ทันแล้ว กระโดดแบบนิ่มๆอืมลงแบบโลกไม่จำ โว้เกือบล่วง <laughs> ไปรีบขึ้น ชักปืนให้พร้อม ลุยลุยลุย เอาหลับลงนี้เลย <laughs> นิ่มเลยทีนี้ ไปวิ่งไป โอเค
No, it is. Keep
จัดการหน่อย ลวก จะลุก เออ เฮ้ยตัวนี้มันอมตะ โอ้โห แม่งเอ้ยสคริปต์เนาะ โอเคล่วง วิ่งไป จุบ หลบหลบหลบ ลงไหม มีอีกไหม เฮลิคอปเตอร์มา ให้ไวเลย เร็ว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  เอาบอมมาเอาบอมมา รอกัน อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหตรงนี้เลย แตกไปไอ้น้อง อืมว่ามา เอ้ยเอา เลี้ยวไปไหนวะนะ รอก่อนรอก่อนใจเย็นนะน้อง เอ้ยเต็มเต็มไอ้น้อง เคลียร์เคลียร์ เอาแม็กเทนมา วันนี้เรามากับแม็กเทนกับฟาร์มัสนะครับ โอ๊ย ขอที่หลบดีๆหน่อย ลอง เคลียร์นะ ไม่เคลียร์ว่ะ ลวง วิ่งไป แบบ speedrun โอเคล่วง โอ้ยคันว่ะ เพิ่งตื่นมายังไม่ได้อาบน้ำเลย หลบดิ โอเคล่วง อย่ามีอีกนะอย่ามีอีกนะ หัวโผล่หัวโผล่เห็นเห็นเห็น จุ บน เฮ้ยมันคว้างระเบิดมา ระเบิดอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นไป reload ให้ไวเลยจังหวะนี้ ไปเข้าไปเข้าไปเฮ้ยวีเวอร์โดนว่ะ วินเดอร์ pin down ไปช่วยไป
We're on our way.
ขว้างอะไรจ้า อืมโอ้ยแม่งเกือบตายเลย ไปวิ่งไป เจอวีเวอร์
Target down!
จุ
Reloading, give me cover. Contact down.
Reload
Target down!
โอ้ย คันหัว จุดลูกให้พร้อม มามาเช็คดับเบิลก่อน อันแน่อยู่ข้างหลัง
Contact down!
ล่วง ตามระเบียบ วางไป ระเบิดเช็ค อึ๊บส์ ล่วง ไปวิ่งไป สมทบทีมละ วีเบอร์อยู่นี่ นะอยู่ใกล้ๆเรา อืมโอ้ยขาดเลยขา กันหน่อยนะ จะไปด้านบน แฟลช ล่วง ว่ามา
Contact down.
ค่อยๆโผล่ค่อยๆไป
Enemy gone!
จุก จุ ล่วง ว่ามา ล่วง
Confirmed!
โอเค เคลียร์ สบายสบายชิวๆ <laughs> จุลูกก่อน มา เช็คของเช็คของขอเก็บระเบิดหน่อยศัตรูพกระเบิดบ้างไหมเนี่ย โอ้โห
There's more to this ship than we thought.
ระเบิดเต็มตัวแต่แม่งไม่มี drop ให้สุดยอดเลย
Broadcast station, it's beneath us.
<laughs> ส่วนใหญ่พกแต่ปืนกาลิวกับ เอ เค ตัวน้อยนะครับผม
Shit! Dragovich is starting to broadcast!
ไอ้เจ้าน้อยไอ้ไอ้เต้า เอ เค
Command, this is Alpha One. We have confirmed the Rusalka is the broadcast source.
โอเค เดี๋ยวเรา ต้องต้องไปเคลียร์บอสต่ออีก
Putting in the airstrike. We're on our way out.
นะฮะ The Ground Witch
Not yet, we need to find Dragovich.
เราต้องหาตัว The Ground Witch ก่อน
In less than fifteen minutes, the U S Navy is gonna blow this place apart.
นะ บอสตัวสุดท้ายแล้ว
I made the mistake of not confirming the kill five years ago at Baikonur.
ต้อง กำจัดมันด้วยมือเรานะฮะเราไม่ เชื่อ
You sure you're still not brainwashed?
โอ๊ย เราไม่ confirm นะครับผม
Would it matter? The son of a bitch needs to go down once and for all.
ต่อให้เอา เครื่องบิน airstrike เราก็ ไม่ confirm นะครับ เราต้อง จัดการด้วยมือของเราเอง
Get out of here, Weaver. We're gonna finish this.
ฉาก boss fight ในตำนาน <laughs> โอเค วาร์ปมาแล้ว ดำน้ำ บุ๋ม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 
Hudson, you see the buoys?
โอเค พร้อมละ ส่งทีมลงไปนะครับ ฐานทัพใต้น้ำ ตั้งกันตรงนี้เลย
Supply station for the Soviet submarine fleet.
สุด ยอด
Part of Dragovich's plan to invade.
สุดยอดการวิวัฒนาการนะครับสร้างฐานทัพใต้น้ำ
Need to know Pacific released.
โอเค พร้อมละ ไป ลุย อุกะ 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 หืมสวยเนี่ย นะฮะ โอเค ส่งสัญญาณไป ส่งฮอนคูไป ลุยเลยจังหวะนี้ เอาละใกล้ถึงละ นะฮะ โอเค ขึ้นไปแล้วจ้า ถอดหน้ากาก พร้อมบวก มา ตรงนี้มีอะไรอ๋อ ถังออกซิเจน ไม่มีอะไรหรอก พร้อมแล้วครับ ลุยเลยจ้า นำเลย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  ระดับจ่าทั้งนั้นเลย เอ้ยเอ้ย หลบสิ ลวก ว่ามามีอีกไหม
Enemy down!
ล่วง อีกตัวนึงอยู่ไหนหาก่อน จุ บน ล่วง บนอีก เห็นนะเห็นนะ ไม่รู้มันตายยัง ระวังด้วยอย่าประมาท เนี่ยผมต้องใช้สมาธิในการเล่นโอ้ยแม่ง ก็ต้องมาดูศัตรูอีกนะครับ ข้างบนข้างบน โอเคเคลียร์ละลูกน้องเก็บให้ สามัคคีคือพลัง สมพังคือคลีโอ้ยไปเรื่อยเลยผวนไปเรื่อยเลย <laughs> วิ่งไป ยิงไหมจ๊ะ เช็คดิ โอเค ด้านข้างนะโอ้โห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 เกินละเกินไปละเกินไปละ
They've begun the attack.
จุ
Weaver, what's happening?
Too late to back out. Slam it in.
ข้างบนหรือข้างล่างวะ แต่ไม่น่าเป็นไปได้น่าน่าจะข้างบนแล้วล่ะเพราะว่าข้างล่างฮัสสังคุมอยู่ เช็คข้างบนก่อน ถ้าจะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ลูกน้องอยู่ไหมนะอ้าว ลูกน้องไปไหนอ๋ออยู่นี่ โอเค ให้ชัวร์ให้ชัวร์ มาละ แน่นชุด จะลุก ไปวิ่งไป เช็คดิมีอีกไหม เอ๊ะเหมือนผมเห็นอะไรโผล่ๆ เฮ้ยปืนโผล่ปืนโผล่ ปืนโผล่ เฮ้ยเฮ้ยปืนโผล่เกมบั๊กเกมบั๊ก เกมบั๊ก บั๊กเฉยเลย What the fuck เกมเก่าแล้วเอาอะไรมาก จุ อันนั้นนั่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 นเต็มเลย
Tango down.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮัสสันไอ้ นี่แม่ง เฮ้ยเบียดอีกไอ้ฮัสสันนี่เป็นไรเนี่ยชอบเบียดเอาไปเรื่อยแล้วมึงนะ มันน่า friendly fire เนี่ย นี่จะโดนข้อหา friendly fire ดิยิงเพื่อนเดียวกันเองเนี่ย บางทีเกลียดเกลียดสคริปต์การเดินของมันนะบางที รู้ว่าทางแคบอ่ะ อะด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 ะ จุ ลอง ว่ามา เคลียร์ จุ ยิงไปโอ้โหแม่งตูมตูมตามไปแล้ว ระเบิดอัดหน้า โอ้ยดำน้ำอีกรอบให้ไวเลยจังหวะนี้ แล้วลูกทีมเราไปไหนหมดเนี่ย โอเคเราน่าจะเหลือสองคน ไปให้ไวเลย ศึกนี้มียาว ขึ้นไป โอเคไป โว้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 
We need to find Dragovich before they bring the whole place down on top of us.
โอเค ลง บรรจุให้พร้อม ว่ามา เคลียร์ โอ้เออ หัดสันเบียดอีกแก ไปดันดันมันดิดันมันดิดันมันดิออกมาดิสักทีดิ ดันหลายรอบแล้ว มีคนเดียวใช่ไหมนะ ไอ้มันทีมมองไม่เห็นนะ จุ
Up the ladder.
โอเค เช็คให้ชัวร์ ขึ้นมาได้ ดูดิมีใครไหม ไม่มีนะ โอ้ อาร์ตช็อคนี่ก็ขยันสั่นจังเลย ดีไป เคลียร์ เช็ค อันนั้นนั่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 นว่าละ จะลุก มีอีกไหมจ๊ะ โอเคใกล้จบละ นิดเดียว วิ่งไป โอ้ย ล่วง
Reloading, give me cover.
โอเคฮัสซันมันแทงให้ เปิดโอกาสนี้แหละ
Hostile support team! Tango down!
จุลุก ตรงไหนกันฮัสซันบนเหรอ โอเคชัดเจน ระวังข้างบนด้วยนะ ข้างบนน่าจะเพียบ ปืนจะหมดเหรอไปเอาปืนก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอาปืนแป๊บ จะเอา เอ เค ไม่เอากาลิว เอา อาร์ พี เค มาของแซบเลยทีนี้ โอเคพร้อมแล้วจ้า ระวังด้านบน พร้อมแล้วจ้า อืมว่ามา จุ โอ้ย จุ โอ้ลงไม่ได้ ต้องลงอย่างนี้ทั้งอย่างเดียวเลย วิ่งไป วิ่งไปวิ่งไป
Keep moving. We need to stop the broadcast.
เคลียร์ โอเคข้างหน้ามีห้อง ดักเลยจังหวะนี้ จุ หืม ลองหรือเปล่าไม่รู้ เช็คให้ชัวร์ อันนั้นนั่นแน่นชุดแน่นชุด flash ข้างหน้ามีอีกนะ เอ้ยไอ้เหี้ย มันขยันสั่นจังเลยวะ เช็คนะ เคลียร์หรือเปล่าไม่รู้ ลอง จุ แฟลช เห็นละ ล่วง ตายละมันตายละ โอ้ เครียด <laughs> ตึงเฉยด่านนี้ ไอไวเลยโอ้โหแม่งอัดหน้าวิกโอ้ยระเบิดเต็มไปหมด เฮ้ย The Gravish <laughs> ไอ้ The Gravish <laughs> เด็กกวิทอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยปืนจ่อหน้าแล้วเอ้ยฉากในตำนาน อย่างกับ Modern Warfare สาม ดึงมันมาเลยจับลากไปกินในน้ำ สะใจ ให้มันกินน้ำหน่อย มันบอกผมคอแห้ง <laughs> จับกดไปจับกดไปมันบอกหิวน้ำ น้ำทะเลเค็มๆแซ่บๆอ่ะชิมหน่อย กดไว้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  กดไว้ ให้ไวเลยอืมมึงหิวน้ำดีนักจัดไปพี่น้อง หิวน้ำหิวน้ำเหรอ ลุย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  กด shift แล้ว V มันอึดอัดยังไม่รู้อะ อยากได้แบบคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกเอ้ยคลิกซ้ายคลิกขวาแบบเดิมอะแบบ Modern Warfare สามอะ มันสะใจกว่าอันนี้กด shift แล้ว V มันแอบมันแอบอึดอัดอะนิ้วอะ <laughs> ไปลุย แอบบ่นนิดหน่อย ลุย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 น้ำจะท่วมแล้ว ให้มันดื่มน้ำทะเลเสร็จ นะ ให้ไวเลยเอาทางไหนอะนะอ่ะแฟดละภาพแฟดวาร์ปออกมา ขึ้นเลยให้ไวเลย มันล่วงมันละจ้า ไวไปไวไปจำจำจำ จำ โอ้โหข้างหน้าอะไรเนี่ยซากฮอ <laughs> เฉียวไว้ ทำได้แล้วนะครับ เดดนอบขึ้นหัวเราเลยนะฮะ เราทำได้แล้ว The Gravish นะครับ โอเคเห็นเรือเราละ มันรับหน่อยหายใจไม่ออกดำน้ำนานเกิน มารับทีดิเบเบอร์ จบภารกิจแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากของแซบแล้วทีนี้หวานหมูหวานเจี๊ยบ เฮ้ย จบไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับผมแล้วไปเจอกันเกมหน้านะครับผมนะขอบคุณที่ดูคลิปผมจนจบเกมนะครับผมขอบคุณจากใจมากขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายที่ให้กำลังใจด้วยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผม นะโอเคก็ to be continue เจอกันเกมหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมแล้วและ subscribe ด้วยนะ
Seven, nineteen.
Twenty, ten, fourteen, two, three, nineteen, zero, eight, eleven, twenty-two, twenty-one, five, seventeen, seventeen, zero, ten, two, twenty-three, one,
One,
eight, eleven, twenty-five, twenty-two,
twenty-two,
nine, four,
six point five millimeter,
twelve, nine, twenty-three, twelve, zero, twelve, sixteen,
eleven twenty-two,
six, twelve, eight, four, one, six, two, ten, two, one.
Texas. Ascension.